สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ เช้านี้ก็พาย่าชิมาตามหาสิ่งนี้นะคะ อ๋อ ย่าชิจะทำแบบนี้นะคะ เอฟ ซี มีเสื้อชุดกัน กันแมลง เตรียมพร้อมแล้วดู ปิดมือ เออ มันมีชุดอยู่นะ ชุดที่เห็นเขาเอา
นะ
นี่ เห็นชุดที่เขาเอา เอาผึ้งเอาอะไรน่ะ มัน มันไม่ตอดเลยนะย่า
เออเขาทำไง ค่อยลืมวอร์มแล้วก็เอาวอร์มมาอยู่พอดี
อืม
สวัสดีค่ะขอต้อนรับสู่ช่องย่าอาชีพกกอกนะคะ
มาแล้วมาแล้วนะคะ
ป้าดาจะพาย่ามาอะไร กลางทุ่งนะคะ
นี่ไง ย่า
พอดีเรามาปล่อยโอ้ เรามาปล่อยงู
เห็นไหม อยู่ อยู่ที่ อยู่ที่อัน
ซูมซูมให้หน่อยตั้งกล้องซูมให้หน่อย
อยู่แถวอะไรนะ แถวรอบองค์ปู่นะมีแต่รังใหญ่ๆ
เออใช่อันนี้มันคือรังเล็กแค่ซูมซูมเลย
มันเพิ่งจะทำ
มันได้เป็นน้ำหรือยัง
เป็นน้ำน่ะ มีแต่น้ำนั่นน่ะ
บอก
อืม
เราจะเอารังเอา เอาน้ำนิ่มนิ่มนะคะไปกินวันนี้จะ เอาไปรอคนพิเศษอ้าว ตอนนี้รู้สึกว่า
มันจะบินหนีแล้ว
บินหนีแล้วนะคะ เอฟ ซี
ไม่ต้องเอา เอาควันลมมันก็พอแล้วย่า เออ มันก็ไปแล้วน่ะ ไล่ไล่มันไป
ไม่ยอมมันไม่ยอมไปนะ
อืม เขย่ามันสิย่า
เออ
เออ
มันไม่ยอมไปเลยนะมันรักรังมันอันนี้มันไม่อยากอ้าวมันไม่ออกไปเลยนะป้าดา นอนเป็นควันควัน
อืม ให้มันควัน ให้มันควันไป ให้มันไล่ไป
มันก็ไม่ยอมมอดอันนี้กระดาษ
เออ มันติดดีเนาะ มันไม่ยอม
ติดดีมากเลย
ไม่ยอมดับเลยอะ
ไม่ยอมดับ
แล้วจะ แล้วจะได้ไหมย่า
ได้
ย่าเข้าไปเก็บเอาเลยบ่
อืมค่อยเอา
หืม โอ้โห
มันไม่มีหัวน้ำมันมีแต่รัง
แล้วมันจะหางแล้วบ่
ไม่รู้เหมือนกัน
มันคือน้อยแท้สะ
ไม่ขึ้นจะออก
อยู่แถวบ้านเราอยู่แถวรอบองค์ปู่มีแต่อันใหญ่ๆ
เออ อ้าวมันไม่ยอมมอดเลยเว้ยไฟ
อืม
หน่อไม้อันนี้มันเป็นเชื้อไฟมาก เดี๋ยวมอดก่อนเดี๋ยวไฟมันจะลาม เอาน้ำมามอด มันตอกมันก็ยังไม่ได้น้ำ อืม อืม
แม่มันไม่ยอมหนีเลยเนาะ
เออแม่มันไม่ยอมหนีเลย มอดคักแล้วมัน เราต้องให้มันแน่นอนว่ามันคักแล้วบ่
อืม
เมื่อเช้านี้เขียดนาค่ะอีโม่เขียดอีโม่บ่ดูที่กบบ่
บ่ กบบ่ เฮ้ย บ่แมน
ไม่อยาก
ขี้โกะ
<laughs> นึกว่างู
ต้นมะขามบ้านป้าอ้วนนะคะ ใส่ปุ๋ยรอบเดียวนะคะนี่โตแล้วนะคะแล้วก็ เอ้าเสือกป้ายรัดอีกนี่ เอ้าเดี๋ยวเก็บเอาก่อนนะ บางทีเราไม่ได้สังเกตนะเราจะไม่เห็น ที่มันรัดป้ายเนาะ เดี๋ยวแกะออกนะไม่แกะออกมันจะรัด อ่า
มันเป็น
ลวดลวด
มันเป็นอันนั้นแล้วนะ
อืมนี่มันเป็นดอก
เป็นดอก
ติดดอกแล้ว
เพราะว่าเขาโตนี่
ต้นนี้ก็ต้องเอาไม้ค้ำนะเพราะว่ามัน มันหนัก มันหนักแล้วมันเอ็น อุ้ยต้นนี้ติดดอกเยอะเลยค่ะ เอฟ ซี นี่มาดูต้นนี้นะ นี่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  ต้นนี้ติดดอกเลยนี่ เขาจะให้มันอยู่หรือจะให้ไม่ไม่ให้มัน ติดลูกเนาะเพราะมันยังเล็กอยู่นะ มันติดดอกแล้วนี่ โอ้ยหิวข้าวแต่เช้าเลยมื้อนี้ หิวข้าวแต่เช้าเลยโอ้โหกุหลาบนะคะ รดน้ำที่แม่ดาปลูกไว้ก่อนเด้อ ดาวเรืองที่ปลูกต้องรดน้ำทุกวัน เพื่อที่มันจะได้โตไว เพื่อที่มันจะได้ฟื้นตัวไวเนาะ โอ้โห สูงลิ่วเลย ช่วยชมคลิปให้ด้วยนะคะ อ้าว มันมาไม่ถึง เอา โอ้ เอา ถ้าทำแบบนี้ก็โดนอีกละ เฮ้ย
ไปได้ไปเปิดน้ำบอก
จ้า เจ้าจะลดตรงไหน
นี่ไงตรงนี้
จ้า โอเคเลย
เธอรถเสร็จแล้วบอก
เสร็จแล้ว
โอเค พอดีดินมันแห้งแล้วอ่ะ
อืม ถ้ายิ่งใส่ปุ๋ยต้องยิ่งลดทุกวัน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวปลดให้ ดูกุหลาบอันนี้นะคะ เอฟ ซี ออกเต็มเลย เนาะ โอ้ ดอกไม้ลุงนี่ ขึ้นแล้วถ้ามีค้างนะ มันจะดอกงามเลย
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
โอ้ยยังเหลือโพนนี้แหละ วันนี้จะปลูกโพนนี้นะคะ เอฟ ซี แต่ต้องขุดดินพรวนดินก่อนถึงจะปลูกได้เนาะ
ไม้นะคะเที่ยงคืน
กุหลาบงามเลยนี่นี่ เฮ้ย
ฝากชมคลิปด้วยนะคะ
โอ้ เต็มไปหมดเลยนี่ ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ